อย่าทำ3อย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากเรียกให้สรรพากรมาหา ครูเชื่อนะคะว่าหลายคนไม่รู้เลยว่าการทำ3สิ่งนี้จะเป็นการเรียกให้สรรพากรมาหาค่ะ อย่างแรกนะคะ การขอคืนภาษีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แจ้งรายได้ทั้งหมด ไม่มั่นใจในค่าลดหย่อนหลักฐาน ไม่มั่นใจในหลักฐานการหักค่าใช้จ่าย อย่าขอคืนภาษีค่ะ การขอคืนภาษีเป็นการที่สรรพากรมองแล้วว่าคุณมั่นใจให้ตรวจสอบ คุณมั่นใจในหลักฐานแล้ว คุณถึงขอคืนภาษี เพราะฉะนั้นนะคะสรรพากรต้องเรียกหลักฐานในส่วนของรายได้ ในส่วนของการหักค่าลดหย่อน และเช็คในส่วนของรายจ่ายแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณอย่าขอคืนภาษีเป็นดีที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณเป็นรายได้ค้าขายออนไลน์ และอาจจะแจ้งรายได้กลมๆ ไม่ได้บอกทั้งหมด <laughs> ไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะ อาจจะใช้สิทธิ์เหมาจ่าย 60% มีค่าลดหย่อน แล้วสุดท้ายพอคำนวณแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคุณได้คืนภาษี ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ และคุณไม่ได้ยื่นรายได้ทั้งหมด อย่าขอคืนภาษีค่ะ เสี่ยงมาก เสี่ยงมาก แต่ถ้าคุณเป็น 40 วงเล็บ 1นะคะ 40 วงเล็บ 1ก็คือรับเป็นเงินเดือน ในที่นี้นะมันไม่มีการที่เราจะแจ้งบางส่วนไม่แจ้งบางส่วนเราต้องแจ้งทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้ารายได้เราเป็นไทป์ของ 40 วงเล็บ 1นะคะ แบบนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าเกิดมีการขอคืนภาษีนะคะ ให้ยื่นเรื่องขอคืนได้เลยค่ะ มาดูข้อที่2กันบ้างค่ะ ถ้าคุณเป็นบุคคลที่ได้รับนะคะ รับนะค่ะ รับนะ ยอดโอนเงินนะคะ 400 ครั้ง และ 2 ล้านบาท หรือรับนะคะ 3,000 ครั้ง ต่ออะไรต่อธนาคาร ตอนนี้ยังเป็นต่อธนาคารอยู่นะคะ คุณจะเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณเข้าเกณฑ์นี้นะคะ ถ้าธนาคารเรียกว่าธุรกรรมลักษณะพิเศษค่ะ จะส่งข้อมูลให้แก่กรมสรรพากร เพราะฉะนั้นนะคะ คุณมีหน้าที่ไปดีแคลร์ค่ะ ถ้าเกิดว่ายอดนั้นเป็นยอดที่คุณโอนเอง ยอดที่ญาติโอนมา ยอดที่ไม่ได้เป็นรายได้นะคะ แต่เป็นยอดที่รับโอนในเรื่องส่วนตัวต่างๆ คุณสามารถไป declare ได้ แต่ถ้าคุณ declare ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะคะ ให้สรรพากรตรวจสอบ และรับรู้รายได้ที่คุณไม่ได้แจ้งอย่างถูกต้องครบถ้วนค่ะ และแน่นอนนำมาซึ่งการคำนวณภาษีใหม่ และเมื่อคำนวณภาษีแล้ว คุณเสียภาษีเพิ่ม คุณจะต้องเสียทั้งภาษีเพิ่ม และโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ตามจำนวนเดือนจำนวนปีที่เสียล่าช้าด้วยค่ะ อันนี้คือข้อที่2นะคะ ในตอนนี้ใน2ข้อที่2เนี่ยยังนับเป็นต่อ1ธนาคาร แต่ในอนาคตนะคะครูคิดว่าน่าจะนับต่อ1 ID และอาจจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในการโอนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้แยกธนาคารแล้วในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จริงๆแล้วอ่ะควรจะเตรียมตัวและวางแผนภาษีได้แล้วนะคะ อย่าไปทำใกล้ๆตอนที่เขาเริ่มประกาศกฎเกณฑ์แล้วปรับเปลี่ยนกันไม่ทัน อันนั้นจะเสียหายเยอะเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไม่รู้เลย แต่ครูแจ้งให้ทราบนะคะ ก็คือถ้ามีโครงการของรัฐนะคะ เช่นคนละครึ่งแบบนี้นะคะ และร้านค้าต่างๆเนี่ยไปลงทะเบียนอยู่ในกฎเกณฑ์ของโครงการนั้นด้วย ข้อมูลของคุณก็จะถูกส่งให้แก่กรมสรรพากรแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดใครที่เข้าโครงการคนละครึ่งนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา และไม่แจ้งรายได้ที่แท้จริง อันนี้ก็จะเป็นประเด็นให้สรรพากรตรวจสอบแน่นอนค่ะ วันนี้เอาไป 3 ข้อก่อนนะคะ แต่จริงๆมีหลายข้อเลยที่ทำแล้วสุ่มเสี่ยงให้สรรพากรเข้าตรวจ ไว้ติดตามไปในคลิปต่อๆไปนะคะ